สวัสดีวัยรุ่นชเวนะครับทุกคนฮะเราสู่ช่อง FeelingRock หนึ่งเก้าหนึ่งกลับมาแล้วโอ้โหหายไปสักพักหนึ่งครับผม วันนี้ครับนี่รถคันใหม่ครับ โบราณนะฮะมันเป็นแรมโบราณรถสำหรับไว้ไว้ชนโดยเฉพาะชนแบบ ผมไม่รู้ความแข็งของเหล็กมันจะได้ขนาดไหนนะเดี๋ยวนี้ไปลองไปพร้อมกันนะครับโอ้โหยางนี่ยางตันเลยเนี่ย ยางไม่มีดอกเอาเอาเน้นทางตรงใช่ไหมอันนี้ โอ้โหแล้วดูข้างหลังครับนี่ติดเจตโต้เป็นของอ่าไอพ่นเครื่องบินเนี่ยทุกคนเพื่อเพิ่มความแรงและสมรรถสมรรถนะในการชนให้หนักขึ้นนะฮะ ดูฮะโอ้โหดู ออกตัวทีไฟออกดูเสียเครื่องยนต์ โอ้โหปล่อยตัว ไปฮะลองเร่งดูฮะ โอ้โห ข้างหน้านี่คือแบบขูดพื้นมากนะฮะโหลดเตี้ยแบบเตี้ยสุดเท่าที่เตี้ยได้อะมีไฟแป๊บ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 ระหว่างวิ่งด้วยเห็นไหมฮะ เพราะมันเตี้ยจัดนะฮะ โอ้โห เครื่องจะอื่นๆนะ ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องอื่นๆเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองชนรถแต่ละคันกันมาโอ้โหสี่ร้อยกว่า โอ้โหรถมันกระโดดเพราะว่ามันขูดพื้นนะทุกคนโอ้โห โอ้โห อือหือ โอเค มาเดี๋ยวผมขอรถอีกสักคันหนึ่งนะทุกคน ที่แบบว่า ชนแล้วเดี๋ยวมันต้องหนักหน่วงนิดนึงฮะโอ้โหเสียงน่ารำคาญมากทุกคนเสียงมันฟูตลอดเลยฮะ โอ้โหเอารถคันไหนดี เอ่อ อ่ะนี่ รถคุณปู่ติดเจตโต้เหมือนกันนะฮะ คันนี้น่าจะเหมาะสมทดสอบในการชนนะครับผม ขอลองนิดนึงนะอันนี้ขอพื้นเรียบๆก่อนเดี๋ยวจะมีอีกหลายด่านให้ได้ลองกันนะฮะ โอ้รถคุณปู่ เฮ้ย รถคุณปู่ไม่ไม่ติด speed แล้ววะ เออเฮ้ยใส่บั๊กฮะเจตโต้หายทุกคน <laughs> รถคุณปู่ในโตพังเหรอเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปไว้ตรงนู้นดูฮะแล้วมาลองความเร็วกัน ต้องไว้ไกลๆหน่อยเอาขอขอเส้นตรงๆเลยนะ เอาละฮะทุกคน รู้สึกทำไมรู้สึกเดี๋ยวนี้รถมันอืดกันขึ้นทุกคันเลยนะมันมันไม่ค่อยได้ทำเครื่องกันเลยยังไง โอ้โหผมไม่ได้มาเล่นนานเนี่ยก็รู้สึกว่า รถก็อืดๆกันเยอะนะฮะเนี่ย โอเค นะเอาให้ตรงเส้นนะจะได้แบบชนพอดีนะทุกคน เออพูดถึงแล้วผมอยากไอ้นี่อ่ะ เอาคนจำลองเข้ามาด้วยนะครับมันจะได้ เพิ่มความสมจริงสมจริงสมจริงอะ โอเค เป็นไงงานเด้งเฉยเลย พร้อมนะทุกคนต่อไปก็จะเป็นคิวของ เจ้าโบราณฮะรถชนนะรถแรมจะเรียกมันว่าอะไรรถชนสายแหลกเหรอ รถสายชนแหลกเออรถสายชนแหลกต้องชื่องี้นะ ชนแหลกจริงป่ะไปดูพร้อมกันฮะ สามร้อยกว่าสี่ร้อยแล้วครับเมื่อกี้ความเร็วผมเห็นแวบๆสี่ร้อย โอ้โห ดูพร้อมกันนะ อืมโอ้โห โอ้โห มันชนเขาตัวเองก็ขาดครึ่งอะเนี่ย โอ้มันไม่ใช่ว่ารถของมันจะแข่งนะทุกคน <laughs> รถมันก็ขาดครึ่งนะ โอ้โห โอ้โห รถนี่ก็ยับครับคนกระเด็นมาข้างนอกอ่ะ มันมีวิธีนึงทุกคนที่ผมจะลองนั่นก็คือ ผมจะใส่อ่าเจตโต้เพิ่มให้เพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะฮะ โอ้โหนี่อันเนี้ยแรงของแท้ โอ้โห โอ้โหสี่ร้อยแป๊บเดียวครับความเร็วโอ้โห โอ้ยรถไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ขับแบบไม่มีล้อครับโอ้โหแตกกระจายอะ โอ้โห อันนี้แรงเกิน โอ้โหขับแบบไม่มีล้อนี่กระจุยกระจายนะ แบบนี้ไม่ไหวฮะต้องคอยประคองนะไม่งั้นชนแหลก โอเคพอฮะดันประมาณนี้ คอยเลี้ยวความเร็วไว้เลยฮะถ้ากดแช่ปุ๊บ มันเร็วเกินไป เอาไม่อยู่นะทุกคนผมบอกเลยล้อข้างหน้านี่คือแตกกระจุยหมดนะมันเร็วจัด พร้อมนะ ตั้ม โอ้โห โอ้โห โอ้ยับกว่าเดิมฮะ มันชนเขาตัวมันเองก็แตกนะทุกคน ทำเป็นเล่นไป มาลองรอบนี้กันฮะชนรถเฟอร์รารี่นะเอาแบบดั้งเดิมก่อนนะยังไม่ใส่เจโต้บวกเพิ่มนะฮะทุกคน ขอลองเบาๆนิดนึงฮะไกลมากนะมองภาพไม่เห็น เอาเอาเอาชนเฟอร์รารี่แบบความเร็วร้อยร้อยกว่าแบบน่ารักน่ารักนะฮะร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างงี้ บึ้ม เห็นไหมฮะ ความแข็งของมันก็ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะ ไม่ได้แข็งมากครับ โอ้โห โอ้เฟอร์รารี่ลงรูฮะ ส่วนนี้ลงล่าง อันนี้คือการฉุกหู <laughs> แหมยังมียังมีหน้าไว้นะฮะแหมมีมีการล้างไว้ไม่ให้ตกรูด้วยเป็นไง อันนี้แบบเบาๆอ่ะเดี๋ยวขอลองใส่ตัวช่วยเพิ่มนะฮะ นะ รอบนี้แหละของแท้ เดี๋ยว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 เร็วจัดจะหลุดโลกเดี๋ยวเฟอร์รารี่งงอะไรวะนู่นไปนู่นแล้ว โอ้เอาใหม่เอาใหม่ อืมโอ้โหนี่ชนหน้าครับผม ชนหน้าไม่ค่อยจังเท่าไหร่ฮะ โอ้โหหมุนหลุดครึ่งอ่ะ โอ้โหโอ้โหภาพค้างกระตุก โอ้โหนั่นก็กระตุกเลยฮะ เฟอร์รี่มาลองนี้ ขอลองรถคันใหญ่ได้ไหมอยากอยากอยากรู้ว่ารถใหญ่ๆมันจะเป็นยังไง แค่อยากลอง รถใหญ่ๆเอาสักอะไรดีกระบะไหม อ่ะ โหกระบะก็มีเยอะซะด้วยจะเอากระบะไหนเลย ทุกคนน่าจะนึกถึงกระบะแต่งซิ่งเนาะกระบะคอกนะเอาเอาความเป็นไทยสักนิดหนึ่งฮะ <laughs> กระบะพ่อน้องออนิวอะไรเงี้ย ไหนว่านี่กระบะกระบะพ่อน้องออนิว ไป ต้องสีแดงด้วยเดี๋ยวมันไม่เจ็บ รอแป๊บหนึ่งฮะ โอ้โหแป๊บหนึ่งคือค้างแล้วเนี่ย โหไม่ได้เล่นนานอ่ะภาพมันโหลดช้าเลยอ่ะโอ้โห โหขับทางนี้ลื่นว่ะ ลื่นว่ะฝุ่นตลบเลย พร้อมนะ เอาใหม่ ภาพไม่จังไม่ได้ไม่ได้ต้องจังจังจัง ชนเช็ดๆนี่ก็ไม่ได้ ต้องเอาใหม่ฮะต้องชนจังๆ หูมันเลี้ยวยากมากทุกคนเวลาแบบ ตุ้มนี่จังๆโอ้โห โอ้โหนี่หมุนข้ามเหินโอ้ยจะข้ามเขาไหมเนี่ยโอ้ไม่ข้ามนะฮะแหมไม่ได้ชนกระเด็นกันข้ามเขา โอ้โหรวมกันเป็นก้อนเลยฮะ โอ้โห เอาเรื่องจัด ตัวตึงเรื่องสายซิ่งก็คันนี้แหละฮะ เอารถอะไรต่อดี ทุกคนอยากเห็นรถอะไร แป๊บนึงนะ รถผมเยอะไปหมดอะเวลาผมจะเลือกอะไรทุกคนได้ดูเลยนะผมคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกเฮ้ยรถส่งโค้ก ไหนสิ รถส่งโค้กนี่ข้างในน่าจะ อ้าวไม่มีโค้กเฉยเลย เดี๋ยว <laughs> ผมดูทำไมไม่มีแต่ดุ้นๆอย่างนี้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย เอส ยู วี ดีกว่ารถส่งโค้กน่าจะบั๊กนะทุกคน อ่ะเอารถตำรวจ มาลองดูรถตำรวจหน่อย รถตำรวจนี่ทรงใหญ่นะฮะน่าจะมีแรงเหนียวหนึบพอตัวอยู่เหมือนกัน โอ้โห โอเค ไหนดีไซน์ออกมาเพื่อการโดนชนโดยเฉพาะแล้ว ไม่น่าชน <laughs> ไปแล้วฮะ มันยากทุกคนเดี๋ยวกว่าผมจะกว่าผมจะ ตุ้มโอ้โห ชนหน้าที่แบบ อันนี้หมุนเลยอะ ดู เอส ยู วี ตำรวจฮะ โบ้ง ลงน้ำไปเลยฮะ ให้สายน้ำช่วยชโลมจิตใจ โอ้โห เละเละทั้งคู่นะตอนแรกผมคิดว่าเหมือนใน จี ที เอ ที่แบบว่าชนแล้วมันจะเหนียว อันนี้ไม่เหนียวเลยฮะ มาลองเหินนิดนึงฮะเป็นพิธีโอ้โห โอ้โห โอ้โห อันนี้แบบไม่เผานะโอ้ไม่เบาเลยแบบใส่ปุ๊บออกโบ้งงี้เลยนะ ยีนั้นต้องไหลก่อนพิธีทุกคน โอ้ เครื่องเนินๆนะฮะ พร้อมนะพอแล้วไปกันเลยฮะ โอ้โหยางแตกก่อนถึงปลายทางอีก โอ้โห โอ้โห อัดเข้ากับเสาอย่างนี้เลยฮะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย